ฝันมากๆผมอยากจะให้เป็นการแสดงลิเกทรงเครื่อง ควบคู่ไปกับการเล่นมหรสพอื่นๆก็อยากจะให้มีลิเกในสวนมี มีการ อนุรักษ์เกี่ยวกับเรื่องคุณฉายหนังกลางแปลงแล้วใช่ไหมเราก็มีลิเกด้วยนะสามารถที่จะแยกไปดูหนังก็ได้แยกไปดูลิเกก็ได้อย่างเงี้ยครับผม ก็เลยอยากจะขอพื้นที่ตรงนี้ อยากจะให้ผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านเองเนี่ยเล็งเห็นว่าการอนุรักษ์ ลิเกทรงเครื่องเนี่ย มันจะได้ไม่สูญหายไปกับกาลเวลาครับผมสวัสดีครับผม อาจารย์จุฑาธุชธราแก้วชมพูนุชครับผมผมเป็นหลานครูทองเจือ พงโสพิสิทธิ์แล้วก็เป็นหัวหน้าคณะลิเกทรงเครื่องคณะทองเจือโสพิสิทธิ์ครับ ปัจจุบันเราจะเห็นลิเก สมัยใหม่ มีการร้องที่ มีเพลงลูกทุ่งมากขึ้น แต่ลืมไปว่าลิเกสมัยก่อนจะใช้เพลงไทยเดิมที่มีการร้องรับด้วยดนตรีไทย มันจะเป็นการไพเราะแล้วก็เป็นการเป็นการอนุรักษ์ซึ่งการร้อง แล้วก็การรำ ปัจจุบันจะเห็นได้ยากมากมันค่อนข้างที่จะน้อย ตอนนี้ที่สำรวจมาน่าจะมีอยู่ประมาณแค่ สามถึงสี่ คณะเท่านั้นเองที่มันมีอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ แต่ว่ามันมันไม่ค่อยที่จะได้เล่นหรือไม่ค่อยที่จะได้แสดงในรูปแบบของลิเกทรงเครื่อง จะแสดงในลิเกในปัจจุบันที่ตามยุคตามสมัยที่เขานิยมมากกว่าครับ จริงๆในปัจจุบันนี้เองเนี่ยผมเองใช้ทุนทรัพย์ของตัวเองซะส่วนใหญ่ในการที่จะไปขอเวทีเขาแสดงอ่ะพูดตรงๆพูดกันแบบในปัจจุบันเลยเพื่อที่จะอนุรักษ์สิ่งต่างๆเหล่านี้ไว้ เราเราขาดแค่พื้นที่เรามีผู้ชมของเราแน่นอนเรามี เรามีนักเรียนเรามีนักศึกษาที่ที่เขามีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมเก่าๆแล้วก็ยังมีพื้นที่ให้กับ กลุ่มคน กลุ่มหนึ่งที่เขาทันลิเกทรงเครื่อง ก็ยังมีอยู่ แล้วก็ยังมีกลุ่มคนที่ยังมีความอนุรักษ์ในวัฒประเพณีและวัฒนธรรมต่างๆเหล่านี้เรายังมีอีก จำนวนมากที่อยากจะเห็น ลิเกไทยลิเกทรงเครื่องจริงๆเนี่ยมันอยู่ในพื้นฐานของการอนุรักษ์ที่ถูกต้อง